วัดศรีชุม วัดศรีชุมเป็นศาสนโบราณสถานแห่งหนึ่งในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนอกกำแพงเมืองเดิม ในตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ ประวัติวัดศรีชุมนะคะ วัดศรีชุมมาจากคำเรียกพื้นเมืองเดิม ซึ่งหมายถึงต้นโพ ดังนั้นชื่อศรีชุมนะคะ จึงหมายถึงดงของต้นโพ แต่ในหนังสือพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ที่เขียนในสมัยอยุธยาตอนปลาย ไม่เข้าใจความหมายนี้จึงเรียกสถานที่นั้นว่าฤาษีชุม สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพ่อขุนรามคำแหง โดยปรากฏอยู่ในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่1ว่า เบื้องติงนอนเมืองสุโขทัย มีตลาดประสาน มีพระอาจนะ มีปราสาท ในสมัยอยุธยานะคะ เมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประกาศอิสรภาพในปีพ.ศ. 2127 มีการยกเลิกการส่งสวยให้กับพม่า แต่ยังเมืองสวรรคโลกที่ไม่ทำตามพระราชโองการ พระองค์จึงนำทัพเสด็จมาปราบ และมีการมาชุมนุมทัพที่วัดศรีชุมก่อนที่จะไปตีเมือง การรบในครั้งนี้นะคะ เป็นการรบระหว่างคนไทยด้วยกัน ทำให้ทหารไม่มีกำลังใจในการรบ สมเด็จพระนเรศวรจึงได้วางแผนสร้างกำลังใจให้กับทหาร โดยการให้ทหารท่านหนึ่งนะคะ ปีนบันไดขึ้นไปทางด้านหลังองค์พระ และพูดให้กำลังใจแก่เหล่าทหาร ทำให้ทหารเกิดกำลังใจที่จะต่อสู้ จึงทำให้เกิดตำนานพระพูดได้ที่วัดศรีชุมค่ะ และพระนเรศวรนะคะ ยังได้มีการทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาขึ้นที่วัดแห่งนี้ด้วย มีการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยพระเจ้าลิไทย และมีการดูแลบูรณะเรื่อยมา สันนิษฐานว่าวัดนี้นะคะได้ถูกทิ้งร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ 9 ได้มีโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์ในปีพ.ศ. 2495 โดยเริ่มมีการบูรณะพระพุทธรูปพระอาจนะ โดยศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี และอาจารย์เขียนยิ้มสิริ วัดจึงอยู่ในสภาพที่เห็นในปัจจุบันค่ะ สภาพโบราณสถานนะคะ พระมณฑปกว้างด้านละ 3.2 เมตร สูง 15 เมตร ผนังหนา 3 เมตร ผนังด้านซ้ายเจาะเป็นทางทำบันได ในผนังขึ้นไปถึงหลังคา ตามฝาผนังอุโมงค์มีภาพเขียนเก่าแก่แต่เลอะเลือนเกือบหมด ภาพเขียนนี้นะคะ มีอายุเกือบ 700 ปี เพดานผนังมีแผ่นหินชนวนสลักภาพลายเส้นเป็นเรื่องในชาดกต่างๆจำนวน 50 ภาพ เรียงประดับต่อเนื่องกัน ทั้งหมดนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นงานจิตรกรรมไทยที่เก่าแก่ที่สุดค่ะ พระอาจนะนะคะ พระอาจนะนะคะคำว่าอาจนะมีผู้ให้ความหมายพระอาจนะ ว่าหมายถึงคำในภาษาบาลีว่าอาจละ ซึ่งแปลว่าผู้ไม่หวั่นไหว มั่นคง ผู้ที่ควรแก่เคารพกราบไหว้ พระอาจนะนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ องค์พระพุทธรูปมีขนาดใหญ่เต็มวิหาร ศิลปะแบบสุโขทัยค่ะ ความสำคัญของวัดนะคะ วัดศรีชุมมีการวางผังที่แตกต่างจากวัดทั่วไป เพราะใช้มณฑปที่มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ประดิษฐาน เป็นประธานของวัดเปรียบเทียบอุเทสิกเจดีย์ และมีพระวิหารต่อออกมา ซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนั้น นักโบราณคดีให้ความเห็นว่ามณฑปพระอาจนะน่าจะสร้างโดยมีคติ คือที่ประทับของพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล วัดนี้นะคะเป็นสถานที่พบศิลาจารึกหลักที่2หรือศิลาจารึกวัดศรีชุม พูดถึงความเป็นมาของราชวงศ์พระร่วงค่ะ การเดินทางนะคะ ตั้งอยู่บนถนนจดวิถีถ่อง ตรงข้ามพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหง ห่างจากตัวเมืองสุโขทัยมาตามทางหลวงหมายเลข 12 ประมาณ 12 กิโลเมตร อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเปิดให้เข้าชมทุกวันเวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ